เธออยากเรียน ฝึกร้องเพลงไม่ได้เลย ไปนั่งพักผ่อนหน่อยละกัน อ้าว
เล่นปั่นหูไหมคะพี่มด
แนททำอะไรอ่ะ
แคะขี้หูค่ะ
เหม็นไหมอ่ะแล้วนี่มานั่งรอเหรอแนท
โห ลมพัดแรงเลยค่ะพี่มดขนตาพี่มดทำลมพัดหน้าเลย
พี่ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ว่าเป็นลมแต่ว่ามาเป็นกลิ่นเลย แนทลองให้พี่ฟังหน่อยท่อนฮุกอ่ะ
ถอนหูเหรอคะอะไรนะคะ ไม่อยากจะกินข้าวกองค่ะ
เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ เธออยาก ร้องไงต่อ
เพลงอะไรอ่ะพี่มด
เพลง
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ของพี่ดา
พี่ดามีเพลงนี้ด้วยเหรอหนูเนี่ยแฟนคลับพี่ดาเลยนะไม่เคยได้ยิน
อ้าว นี่ต้องไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วเหรอคะ
โอ้โห ได้แล้วร้องเพลงได้แล้ว
โอเคพี่มดสู้ๆนะคะ
เธออยากได้ ต้องมีกลัวคำว่าเสียใจ
นี่คนนะฮะอย่าเพิ่งร้องไห้นะครับ
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อคนมันไม่ใช่ก็คงไม่ใช่อยู่ดีไม่ต้องทูซีให้ชีวิตเสียเวลา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเธอได้เจ็บสักทีก็ดีเหมือนกัน
ก็เป็นแก๊งของนางเอกไง เราโดดสุดเลย นางเอก GTH แล้วนี่คือตัวอันนี้คืออะไร นางร้ายเหรอ มดอยากรู้มากเลยทำไมถึงจัดให้มดอยู่ในกลุ่มนี้ล่ะคะ
ก็เมื่อกี้นะครับเป็นกรุ๊ปของนางเอก GTH ทั้งหมดนะครับก็รวมไว้
ก็เอาเป็นว่า นางเอกหนังผีแล้วกัน
ก็ใช่ไงก็ถูกแล้ว
เอาแล้วไง
สามแพร่ง
สามแพร่ง
อ่ะเดี๋ยวรอเน่ากว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวพี่โทร เรียกคิว
ต้องรอให้เน่ากว่านี้อีกเหรอเฮ้ย
เด็กกลัวว่ะ
ทำไมไม่ใส่กางเกงในอ่ะ แล้วนั่นอะไรอ่ะ สีใส่สีอะไร เห็นเต็มๆเลยอ่ะ สอนเด็กอยู่สอนเรื่องดีๆทั้งนั้นอะ อนาคตของชาติไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเธอได้เจ็บสักทีก็ดีเหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเออขึ้นชื่อว่าคนต้องโดนสักครั้งไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเคยเจ็บใจ แสดงความยินดีที่วันนี้เธอเคยเจ็บปวดใจที่อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บยิ่งทำให้เราเข้าใจ
นางเอก300,000 ล้านล้าน US ดอลลาร์ประเทศไทย ถ่ายรวมผู้ชายนี่จะมีหมดด้วยป่ะคะ
มีสิครับก็คุณผู้ชายไหมครับ
โอ้ยจริงเหรอ
คุณเป็นผู้ชายคุณต้องมีด้วยปีหน้าแฟนพี่แล้วเนี่ย พี่แต่งงานเดือนหน้าแล้ว เอ้ยเดี๋ยว ผู้ชายป่ะพี่โอ้ยระวังหน่อยระวังหน่อย
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคนมันไม่ใช่ก็คงไม่ใช่อยู่ดีไม่ต้องทู
เป็นว่าทำไมพอถ่ายรูปทีไรต้องเป็นแนวทาง XX XX ทุกครั้งเลยเวลาถ่ายแบบ
จริงเหรอ แต่ inner มันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยเอาจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเออขึ้นชื่อว่าคนต้องโดนสักครั้งไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราเคยเจ็บใจ
ปิด
1 2 3
อร่อย
2 3
ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไม่เคยมีใครทำร้ายแบบนี้
แม่เด็กมา
แค้นมาก
มึงยังจะใส่กันเนี่ย
แป๊บเดียวครับรอเซฟแป๊บเดียว
พอก่อนนะพี่มดโทษทีพี่ แล้วพอโดนเราต้อง โทษนะพี่มด
กล้องครับ ปิด ไปเลย1 2 3
ไม่ธรรมดาแล้วดูดิดึงขนตา ไม่มีขนตา เป็นไงอ่ะ ดูสภาพซะก่อนเถอะ เขาบอกไม่ให้ปาหน้า โดนหนักเลย ตอนปาเค้กใส่คนอื่น ทำไมคนปาเขายั้งมือ แต่ตอนปาเรา เต็มๆเลย ประเด็นคือขนตาหลุดไปกับเค้กด้วยวะ <laughs> และนี่คือบันทึกของมาดามมดใน มดไดอารี่
ยิ่งทำให้เราเข้าใจ